สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดลองทำ ตัวกุนเชียงทอดน้ำนะครับก็จริงๆเราเลือกเอากุนเชียงยี่ห้อดังของนครสวรรค์นะครับเป็น ยอท้องถิ่นเนาะเตียงง่วนกี่นะครับอยู่แถวๆตรงข้ามโรงเรียนสตรีนะครับใครสนใจก็ลองแวะไปดูกันนะครับก็เลือกเอาสูตรที่มันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะทอดน้ำนะครับความสำคัญของมันคือการที่ ให้น้ำช่วย ให้ตัวมันช่วยดึงแล้วอมน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้น้ำมันในตัวมันเองครับในการที่คงความชุ่มชื้นไว้กับน้ำนะครับแล้วก็ ทอดจนน้ำง่วนลงไปนะครับผมคิดว่า มันใช้คำว่าลวนจะดีกว่าทอดน้ำนะเพราะมันแทบไม่ได้ทอดนะหลังๆมันจะเป็นการลวนซะมากกว่านะครับแล้วก็ลวนจนกว่ามันจะ แห้งนะครับแล้วก็หนังแนบกระทะนะครับแล้วน้ำมันจากตัวมันเองออกมาทอดตัวมันเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูในขั้นตอนทอดกันนะครับเดี๋ยวผมจะหั่น กุนเชียงตามปกตินะครับอาจจะหั่นทะแยงทะแยงหน่อยให้มันยาวๆขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่ากุนเชียงร้านนี้จะมีลักษณะท่อนสั้นๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองดูอีกแบบนึงด้วยคือการเอาแบบที่มีเนื้อเนื้อหน่อยนะครับดูเนื้อหรือมันว่าทำไมมันก็เยอะเหมือนกันนะครับมาลองหั่นแบบกลมดูนะครับเดี๋ยวให้แฟนลองกินดูว่า2รสชาติต่างกันไหม โดยกระทะที่เลือกนะครับคิดว่าใช้กระทะแบบนี้น่าจะดีกว่ากระทะ พวกเทฟลอนหรือพวกโคลีคิงที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าน่าจะร้อนไวกว่า เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าการคั่วน้ำนะครับอย่างที่บอกกระทะใบนี้มันจะเป็นแบบ ว่าน้ำมัน เดือดไวนะกระทะมันร้อนเร็วดีนะครับ เราก็ดูเอาการเอา กุนเชียงไปคั่วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ ข้ามไปรอที่กุนเชียงสุกเลยนะครับแล้วก็ตอนที่น้ำงวดเกือบหมดแล้วแล้วก็ให้น้ำมันในตัวของกุนเชียงเนี่ยมันคายออกมานะครับ